สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ช้าหน่อยเมื่อวานกลับมาถึงสลบเหมือดตั้งแต่แบบ ยังไม่ดึกเลยค่ะ แล้วก็ปวดตัวมาก เพราะว่าวานนั่งกลางแดด <laughs> ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงประมาณ สองโมงครึ่งได้ กว่าจะได้ขึ้นรถตู้ก็ประมาณ สามโมง กว่าจะถึงที่พักก็ประมาณทุ่มกว่า เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เดี๋ยวแก้วทานข้าว ตอนนี้เพิ่งทานข้าวเสร็จ ทานข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวแก้วจะไปไหว้พระเจดีย์หลวง พระธาตุหลวงนะคะ ของที่เวียงจันทน์ แล้วก็ไปทำบุญอีก สามสี่ ที่ แล้วก็ค่อยเดินทางกลับกรุงเทพ ก็ถ้าถามแก้วว่า เอ่อ วันนี้ทั้ง เจ็ด วันจะต้องซื้อเลขอะไรบ้าง ก็มีดังต่อไปนี้เลยนะคะ วันอาทิตย์กับวันเสาร์ วันอาทิตย์กับเสาร์เหมือนเมื่อวานเลยนะ ให้ซื้อเลขเดียวกันก็คือเลขการทำงาน วันนี้วันเริ่มต้นการทำงานหรือรหัสพนักงานก็ซื้อไปเลยนะคะ อาทิตย์กับเสาร์ซื้อ รหัสพนักงานหรือวันเริ่มต้นการทำงาน เลขที่เกี่ยวกับการทำงานทั้งหมด ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็ให้ซื้อ เลขที่เกี่ยวกับ เอ่อ เลขนะ คนที่เป็นเจ้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรหัสบัญชีเงินฝาก หรือเลขที่บัญชีเงินฝากหรือรหัส เอ ที เอ็ม ก็ได้ที่ลูกค้าโอนเงินเข้าประจำอาทิตย์กับเสาร์นะ ส่วนวันจันทร์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองใครมีแฟนซื้อเลขแฟนได้เลยค่ะ ง่ายดี แล้วก็ถ้าใครเป็นคนโสดคุณรู้สึกรักใครมากที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนั้น ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท คุณสนิทกับใคร คุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนั้นได้เลยนะคะ วันอังคารซื้อเลขเพื่อนสนิท วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ แล้วก็ส่วนวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรหัส เอ ที เอ็ม หรือเลขที่บัญชีเงินฝากที่คุณมีเงินเข้าออก หรือเงินเก็บมากที่สุดก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ วันนี้ให้ซื้อเลขการเดินทาง แก้วว่าแกจะเลือกซื้อไฟบินหรือเลขที่นั่งนะคะ ลองดู แล้วเดี๋ยวถ้าถึงไทยแล้ว เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า คือแก้วอะถ่ายวิดีโอไว้หลายอย่างแล้วถ่ายวิดีโอไว้เยอะ เดี๋ยวฝากใครไปดูที่รายการใครไม่มูกูมูหมอแก้วพามูด้วย ซึ่งจะมีพิธีบวงสรวงต่างๆนานา แล้วก็แก้วมีวัตถุมงคล ได้จากหลวงปู่ขาวนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้ได้ที่ท่านผูกให้เองสีดำสีเขียวสีแดงนะคะ ก็ได้ไว้เองเลย แล้วก็แก้วก็นำวัตถุมงคลแผ่นพญานาคมาให้ท่านทำ เอ่อ อธิษฐานจิตให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดจำหน่าย แล้วก็เดี๋ยววันที่ห้าที่นี่มีกฐินแก้วอาจจะมาอีก ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ